เซียนแปะโรงสีหรือว่าอาจารย์โง่กิมโคย เดิมทีชื่อกิมเคยแซ่โง่ เป็นชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุสิบขวบ เมื่อประมาณอายุยี่สิบสองปีท่านได้สมรสกับนางนวลศรีนามสกุลเอี่ยมเข่ง มีบุตรด้วยกันสิบคน อาแปะประกอบอาชีพค้าขายข้าวเปลือกแล้วต่อมาก็ได้ตั้งโรงสี มีชื่อว่าโรงสีไฟทองสิริ ที่ปากคลองเชียงราก เยื้องๆกับวัดสันเจ้า แล้วก็ได้โอนสัญชาติจากจีนเป็นไทย รวมทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นนายนาทีนามสกุลทองสิริ กิจการโรงสีของอาแปะมั่นคงมากขึ้น ทำให้เป็นที่รู้จักกันในนามว่าแปะกิมเคย ท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำให้เป็นที่เคารพของคนทั่วไปโดยเฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็เป็นที่เล่ากันต่อมาว่าแปะโรงสีนั้นมีองค์ของพ่อปู่ศาลเจ้าวัดศาลเจ้าอีกด้วย โดยในงานประจำปีท่านจะจุดธูปเพื่อปัดเป่าลมฝนซึ่งฝนก็จะไม่ตก และท้องฟ้าก็ดูแจ่มใส อาแปะได้ทำการบูรณะศาลเจ้าในยามที่การคมนาคมลำบาก แต่ท่านก็ไม่ละความพยายามจนทำสำเร็จ นอกจากการบูรณะศาลเจ้าแล้วเซียนแปะโรงสียังเป็นผู้กำหนดวันจัดงานประจำปีของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้า เป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนหนึ่งถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่ง ทั้งหมดก็สี่วันสี่คืนด้วยกัน ซึ่งทางชาวจีนเขาจะเรียกช่วงนี้ว่า เจียง่อยชิวโงถึงเจียง่อยชิวโป้ย แล้วก็ได้ถือเป็นประเพณีตลอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ท่านเก่งเรื่องดูโงเห้ง ฮวงจุ้ยต่างๆในการตั้งบริษัทหรือว่าบ้าน โดยคนที่ให้ท่านชี้แนะกลับไปต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า บรรดาผู้คนทั้งจากในประเทศไทยและต่างประเทศ ต่างพากันมาหาท่าน เพื่อขอคำชี้แนะเรื่องทำเลที่ตั้ง ฮวงจุ้ยของบริษัทห้างร้าน จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้คนต่างนับถือเซียนแปะโรงสีผู้นี้ อาแปะโรงสีได้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ชื่อเสียงก็ยังคงอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ศาลเจ้าอาแปะโรงสีนั้นอยู่ ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นัก แค่ที่ปทุมธานีนี่เองครับ หากท่านอยากจะไปสักการะขอพรแปะโรงสีสามารถไปได้ที่วัดศาลเจ้าอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี